อ่ะไม่ชิงแล้วอ๋อชิงนะคะ Ready set 3 2 1 go shoot over ค่ะ2คะแนนตัวแดงของคิวใช่ไหม ลูกที่2ค่ะ โชว์เบรดจ้ะบิดจ้ะ พร้อมจ้ะเตรียมตัว ready set 3อย่าไปฝั่งนั้นลูกมาทางนี้มาทางนี้มาทางพี่นี่ค่ะมาทางพี่กรรมการนี่ลูกโอเคพร้อมค่ะ ready set 3 2 1 go shoot ตอนนี้ สิงโตคำรามของใครเอ่ย สิงโตของใครจ๊ะ อ๋อไม่มีใครตอบพี่แน็กเลยนะคะกำลังเครียดนะคะโอเคค่ะ1คะแนนค่ะตอนนี้พี่อ๋องตีตื้นมาแล้วเป็น2-1คะแนนลูกที่3โชว์เบลดบิด พร้อมค่ะเตรียมตัวค่ะ ready set 3 2 1 go shoot ไปแล้วนะคะลูกนี้ค่ะจะเป็นคะแนนของใครสกอร์ตอนนี้พี่คิวนำอยู่ที่2-1คะแนนเท่านั้นค่ะจะเป็นคะแนนเสมอหรือเปล่าหรือจะเป็นคะแนนที่3กันแน่เรียกได้ว่าคู่นี้นะกินกันไม่ลงจริงๆเลยทีเดียวค่ะและแล้วค่ะตัวสีที่ได้สีเหลืองของใคร โอเคครับ3คะแนนครับคิวครับกลับมาที่ลูกที่1อีกครั้งค่ะสามารถสลับตำแหน่งได้ เอาละ ตอนนี้คิวต้องการอีกเพียง1คะแนนเท่านั้นที่จะเป็น the winner ในรอบสุดท้ายของวันนี้โชว์เบลดบิดค่ะ เอาละ พร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวค่ะฟังสัญญาณลูกที่1อีกครั้ง ready set 3 2 1 go shoot โอ้ยเจ็บค่ะไม่เจ็บนะคะ <laughs> โอ้ย <laughs> กรรมการหน้าแย่เลยเอาใหม่ค่ะ อุตส่าห์หลบตรงเนี้ย <laughs> โดนโทรศัพท์ด้วย โดนขาแล้วติดชิ่งโทรศัพท์นะคะอันนี้เกลียดพี่กันหรือเปล่าคะไม่ใช่ใช่ป่ะโอเคพร้อมค่ะ ready set 3 2 1 go shoot พี่เอคะลองดูโทรศัพท์หน่อยสิแตกหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ สีเขียวเหนียวซับนะคะปะทะกับสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะสกอร์3-1คะแนนของใครกระเด็นโดนมาอาทิตย์ที่แล้วก็โดนนะคะ เอาละค่ะยังไง ลูกนี้จะเป็นคะแนนตีตื้นของฝั่งพี่อ๋องหรือเปล่าอ๋องใช้สีอะไรอ่ะสีเขียวเหนียวซับนะคะ และแล้ว the winner ได้แก่พี่คิวค่ะปรบมือ